สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้เป็นตายตาหลับในตอนที่สองครับ พี่น้องเคยได้ยินไหมครับว่า คนที่หวังการอัศจรรย์เกิดขึ้น คนที่อยากจะเห็น สิ่งที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้น เขาต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการยืนยันจากพระเจ้า และถ้าเขาก็บอกกับพระเจ้าว่าถ้าเห็นการอัศจรรย์แบบนี้ ผมก็จะเชื่อพระเจ้า จริงอยู่ครับในสมัยที่พระเยซูได้ทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ของพระองค์รักษาคนเจ็บป่วยเลี้ยงคน ห้าพัน คนพระองค์เดินบนน้ำทะเล พี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็คือการอัศจรรย์ทั้งสิ้น ไม่ได้ปฏิเสธครับว่าทุกวันนี้ไม่มีการอัศจรรย์แต่คนที่หวังเห็นการอัศจรรย์ จำเป็นต้องได้รับความรู้ที่ถูกต้องด้วยครับ ในขณะที่เราเองนั้นได้พบกับสภาพความเป็นจริงว่า ในบางคนของหมู่เราพวกเรานั้นเป็นมะเร็งที่รักษาไม่หาย หรือจะต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่ติดเตียงไปตลอดชีวิต บางท่านบางคนก็เป็นโรคร้ายที่ไม่สามารถรักษาได้เป็นโรคแปลกๆเป็นกลุ่มอาการที่ ไม่ค่อยพบ แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเราทุกคนก็อธิษฐานขอพระเจ้าทำการอัศจรรย์ แน่นอนครับพวกเราทุกคนหวังจะเห็นการอัศจรรย์ แต่ว่าจะมีสักกี่คนครับที่จะรับการรักษาให้หาย พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่หยูกยาสมัยนี้และการอธิษฐานของพวกเราทั้งหลายทุกคนก็ประสานรวมกันบูรณาการ ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ก็สามารถที่จะรักษาโรคร้ายบางอย่างได้ในขณะเดียวกันเราก็อธิษฐานด้วยความเชื่อและนั่นคือสิ่งที่เราทั้งหลายพึงจะกระทำ บางคนนะครับยึดมั่นความเชื่ออย่างเดียวไม่ไปหาหมออันนี้ก็เกินไปหน่อยครับในขณะเดียวกันบางคนก็รักษาหมออย่างเดียวไม่เคยอธิษฐานเลยอันนี้ก็ขาดไปหน่อยนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเราต้องมีความสมดุลและความความสมดุลตรงนี้นะครับก็คือไม่เกินไม่ขาดนะครับความสมดุลทั้งนี้ก็คือเราจะต้องรักษากับหมอในขณะที่เราเองนั้นก็ต้องแสวงหาการรักษาที่มาจากพระเจ้าจริงๆเพราะการหายจริงๆมาจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้รักษาให้หายหมอเป็นผู้จ่ายยาหมอเป็นผู้ผ่าตัดแต่การหายนั้นมาจากพระเจ้านี่คือความเชื่อของคริสเตียนทุกยุคทุกสมัยที่เป็นความเชื่อที่ถูกต้อง เราเป็นไส้ติ่งนะครับเราก็คงต้องหาหมอผ่าตัดนะครับในขณะที่เราหาหมอผ่าตัดนั้นเราก็เริ่มต้นอธิษฐานครับเราขณะที่เราปวดท้องเราก็เริ่มต้นอธิษฐานครับในขณะที่เรากินยาเราก็เริ่มต้นด้วยการอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าไว้วางใจพระองค์และเชื่อมั่นในความสัตย์จริงสัตย์ซื่อของพระองค์ แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าสิ่งต่างเหล่านั้นพระเจ้าไม่ได้ตอบ พระเจ้าเงียบอยู่พระเจ้าก็ยังไม่ได้รักษาให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดี เกิดอะไรขึ้นครับพระเจ้าทำให้เราผิดหวังใช่ไหมครับพระเจ้า ไม่รู้เรื่องรู้ราวกับเราหรือเปล่าครับพระเจ้าทอดทิ้งเราเสียแล้วใช่ไหมครับคำตอบคือไม่ใช่ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างอาจารย์เปาโลนะครับ อาจารย์เปาโลเนี่ยท่านเขียนไว้ในพระธรรมทิโมธีนะครับ บอกว่าท่านตั้งหน้าตั้งตารอคอยรางวัลของท่านแม้ว่าท่านเองนั้นจะต้องยืนหยัดอดทนกับการทดลองสารพัดสารเพ และพวกเราทุกคนก็คงทราบนะครับว่าท่านจบชีวิตของท่านในโลกนี้ลงด้วยการพลีชีพเพื่อพระเยซู นั่นครับคือสิ่งที่ เราอาจจะพูดถึง ชีวิตของท่านอาจารย์เปาโล ท่านอาจารย์เปาโลนั้นท่านก็พบกับความอัศจรรย์ ในขณะที่ท่านเองนั้นเป็นผู้ทำการอัศจรรย์เอง ท่านได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์หน้าต่อหน้า ท่านได้พบกับการทรงเรียกขณะที่ท่านเดินทางไปที่เมืองดามัสกัส และชีวิตของท่านอาจารย์เปาโลทำให้เราทั้งหลายเห็นว่าพระเจ้าทรงนำทีละย่างทีละก้าว จากพระธรรมกิจการ หลายคนทราบนะครับว่าพระธรรมกิจการนั้นเป็นพระธรรมที่พูดถึงเรื่องของท่านอาจารย์เปาโลนั้นมากที่สุด มากบทที่สุด เนื้อหาก็มากที่สุด พี่น้องครับอะไรเกิดขึ้นกับอาจารย์เปาโลครับท่านก็เห็นการอัศจรรย์มากมาย ท่านก็เห็นการทรงนำของพระเจ้าที่ปรับเปลี่ยนสถานที่ต่างๆไปยังที่ต่างๆมากมาย ท่านเห็นหลายสิ่งหลายอย่างมากมายที่เป็นการอัศจรรย์ฤทธิเดชของพระเจ้า แน่นอนครับ ท่านเองท่านก็เป็นโรคร้าย นะครับโรคร้ายตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนกับหนามครับหนามที่ทิ่มแทงท่านตลอดเวลา ที่อาจจะเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความพิการทางด้านร่างกาย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหนามครับอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ใช่โรคก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสภาพจิตแต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ พระคัมภีร์ไม่อนุญาตให้เรารู้เราก็เพียงได้แต่เดาๆคาดการณ์ว่าหนามนั้นคืออะไรบ้าง แต่พี่น้องครับต้องขอบพระคุณพระเจ้าที่พระคัมภีร์ไม่บอกชัดเจนว่ามันคืออะไรซึ่งหนามนั้นอาจจะเป็นหนามที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันทิ่มแทงเราและพระเจ้าไม่ได้เอาออกไป ถามว่าพระเจ้าไม่ทำการอัศจรรย์ในกรณีนี้หรือครับ คำตอบก็คือพระเจ้ายังคงทำการอัศจรรย์อยู่ครับ แต่ในเรื่องนี้พระองค์เงียบ ถามว่ามีอะไรไหมแน่นอนครับทุกๆครั้งที่พระองค์จะพูดจะตรัสหรือทุกครั้งที่พระองค์เงียบพระองค์ทรงมีแผนการและพระทัยของพระองค์มีพระประสงค์ของพระองค์เสมอ พี่น้องครับโปรดอย่าลืมครับโปรดเข้าใจชัดเจนครับว่าไม่ว่าพระเจ้าจะพูด พระเจ้าจะนิ่งพระเจ้าจะเงียบ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับพระเจ้าหาทางสื่อสารกับพวกเราเสมอ ฉะนั้นนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมถือว่าเงียบก็เป็นการสื่อสารแบบหนึ่ง นะครับ พูดตรัสก็เป็นการสื่อสารแบบหนึ่ง นิมิตที่ปรากฏอยู่พระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์ก็เป็นการสื่อสารแบบหนึ่ง แต่พี่น้องครับผมอยากจะบอกว่าการสื่อสารหลักเลยอยู่ในพระวจนะของพระเจ้านะครับ โปรดอย่าถือหรือโปรดอย่าเข้าใจผิดโปรดอย่าทึกทักเอาเหมาเอาว่าการสื่อสาร ช่องทางอื่นๆนั้น เป็นการสื่อสารสายหลักไม่ถูกครับการสื่อสารผ่านช่องทางพระวจนะของพระเจ้าพระคริสตคัมภีร์ที่เราอ่านเฝ้าเดียวเป็นการสื่อสารสายหลักหรือว่าเป็นเมนนะครับเมน สายหลักครับที่พระเจ้าจะสื่อสารกับมนุษย์ สื่อสารกับพวกเรา พี่น้องครับ โปรดอย่าคิดว่าการอัศจรรย์นั้นเป็น ป้ายชี้ทางไปอนาคตว่าเราจะได้รับการอัศจรรย์เราจะเห็นการอัศจรรย์ตลอดไปเรื่อยๆแต่การอัศจรรย์นั้นเป็นเป็นแค่เรียกว่าอาหารเรียกน้ำย่อยครับเป็นออเดิร์ฟนะครับเพื่อรอบางสิ่งบางอย่างที่หนักแน่นมั่นคงถาวร ความสุขในบั้นปลายชีวิต การที่พระเจ้าปูนบำเหน็จให้โยบ พระเจ้าไม่ได้ปูนบำเหน็จให้อาจารย์เปาโลนะครับ อาจารย์เปาโลท่านไม่ได้คาดหวังแบบโยบ นะครับในขณะเดียวกันท่านเดินหน้ารับใช้พระเจ้าประกาศพระกิตติคุณ ท่านรู้ว่ามันจะยากลำบากขนาดไหนแต่นั่น happy ending ครับ ความทุกข์โศกจะมลายไป เมื่อท่านจากโลกนี้ไป ท่านจะตายตาหลับ ท่านจากเมื่อไหร่ก็คือตายตาหลับเมื่อนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าหากท่านตื่นอยู่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็จะอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า การที่จากโลกนี้ไปแท้จริงแล้วประเสริฐยิ่งกว่าการอยู่ในโลกนี้แต่ท่านอาจารย์เปาโลนั้นท่านรู้ว่าอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรเพื่อใคร และอยู่อย่างมีความหมายนั้นอยู่อย่างไร แน่นอนครับเราเองซึ่งเป็นผู้ที่กำลังนับวันถอยหลังนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ในโลกนี้อีกนานแค่ไหน แต่ขอให้อยู่อย่างมีความหมาย อยู่อย่างที่พระเจ้าต้องการให้อยู่นะครับ อยู่อย่างไรถึงจะเป็นผู้ที่พระเจ้าจะยกย่องหลังจากที่เราจะได้รับบำเหน็จแล้ว นั่นครับคือสิ่งที่เป็นความศรัทธาความเชื่อที่คริสเตียนเรามี ท่านอัครทูตเปาโลนะครับท่านเขียนว่าถ้าเราหวังในพระคริสต์ได้แค่ชีวิตนี้เท่านั้นเราก็คงเป็นคนที่น่าสมเพชที่สุดในโลก เราก็คงเป็นคนที่น่าสมเพชที่สุดน่าสังเวชที่สุดในบรรดาคนทั้งหลาย พระคัมภีร์เอาชื่อเสียงของพระเจ้าเป็นเดิมพันนะครับ พระเจ้าผู้ที่สามารถเอาชนะความชั่วร้ายฟื้นฟูสวรรค์ให้กลับสู่ความสมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่งถ้าในอนาคตไม่ได้เป็นสภาพดังกล่าวพระเจ้าก็จะถูกตราหน้าว่าไร้ฤทธิ์เดชและด้านชามากๆเพียงครับนั่นนะครับคือเดิมพัน พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงบำเหน็จก็ต้องมีจริงชีวิตหลังความตายก็ต้องมีจริง เราต้องเชื่อพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับอย่าเลือกเชื่อพระคัมภีร์เป็นตอนๆสวรรค์คือคำตอบสุดท้ายครับ และเป็นคำที่สำคัญที่สุด ชีวิตนิรันดร์พี่น้องครับเป็นคำที่สำคัญที่สุดเพราะว่าชีวิตนิรันดร์นั้น ในสุดอยู่บนสวรรค์ครับ ทุกครั้งที่เราถกเรื่องความผิดหวังกับพระเจ้าทุกครั้งที่เราถกเรื่องการอัศจรรย์ทุกครั้งที่เราถกเรื่องปัญหาต่างๆการอธิษฐาน ทั้งชีวิตของคริสเตียนนั้น สวรรค์คือคำตอบเดียวที่จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างครับ ทำให้เราตายตาหลับนั่นเองเพราะฉะนั้น พี่น้องครับเราจะเห็นพระเจ้าหน้าต่อหน้าเต็มตาครับท่ามกลางการต่อสู้ดิ้นรนความเชื่อของท่านอัครทูตเปาโลก็เหมือนกับความเชื่อของโยบนั่นเอง นะครับว่า ในชีวิตนี้ เราเห็นพระเจ้า เราเห็นพระเจ้ากับตาของเราคือตาฝ่ายวิญญาณครับ เห็นพระเจ้าที่มองไม่เห็นในโลกที่ตาเนื้อหนังมองเห็น เนี่ยครับคือสิ่งที่คนอื่นจะอิจฉาเรามากครับสำหรับการที่เราจะตายตาหลับการตายตาหลับนั้นจะเกิดขึ้นก่อนตายได้ครับเพราะอะไรครับก่อนตายจริงการตายตาหลับเกิดขึ้นก่อนตายจริงได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเราตายในความเชื่อ เรารู้เราเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นในอนาคต ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ สำหรับสิ่งที่ท่านอัครทูตเปาโลได้วางหลักการเรื่องของชีวิตนี้และชีวิตหน้าให้กับพวกข้าพเจ้าหลาย เพื่อที่ข้าพเจ้าหลายจะตายตาหลับตายด้วยความหวังตายด้วยความมั่นใจ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพเจ้าหลายตายก่อนตายจริง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพรทรงนำข้าพเจ้าหลาย ให้ข้าพเจ้าหลายตั้งอารมณ์ตายเหมือนกับที่ท่านอัครทูตเปาโลได้สอนข้าพเจ้าหลายไว้ขอขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอให้สิ่งต่างที่เป็น สิ่งดีจากพระเจ้าของพระเจ้านั้นเกิดขึ้นกับชีวิตของข้าพเจ้าหลายทุกคน สรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แสนชื่นใจ ที่เชื่อพระเยซูคือรักษาพระธรรมพระองค์และไว้ใจ ในพระสัญญานั้นซึ่งพระองค์ตรัสแล้วมั่นคง ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี แสนปรีดาเมื่อเชื่อพระ เยซูคือไว้ใจ ในโลหิตไทยและวางใจ ในฤทธิ์โลหิตเลิศความบาปผิด จะหลุดง่ายได้ ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี แสนหันษาเมื่อเชื่อพระเยซูได้ทิ้งบาปถวายใจกายรับชีวิตจากองค์พระเยซูได้พักผ่อนใจสุขสบายผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี ข้ายินดีวางใจพระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐเหลือหลายข้าเชื่อว่าพระองค์สถิตอยู่และทรงอยู่ด้วยจนสุดปลายผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี